ช่วงนี้รัฐบาลก็ดูแลพร้อมเดินหน้าอำนวยความสะดวกเปิดตัวรถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่นะคะ
ครับ
ให้บริการเชิงรุก หก ด้าน เพิ่มการเข้าถึงสุขภาพได้ปีละกว่า สองหมื่น คนค่ะ โดยนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดตัวรถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่เพื่อผู้สูงอายุ ซึ่งข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขในตอนนี้นะคะ พบว่าปัจจุบันประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วโดยมีประชากรอายุ
ครับ
หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่าสิบสี่ล้านสามแสนกว่าคน
อืม ตอนนี้นะประเทศไทยนะโอ้
ใช่ คิดเป็นยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของประชากรทั้งหมดในประเทศเรานะคะแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะอายุยืนมากขึ้นเนาะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นความท้าทายด้านสุขภาพจากปัญหาการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี นั่นเอง
ครับ
สำหรับโรคที่พบมากที่สุดคือความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคหัวใจนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุก็จะมีโรคประจำตัวมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ รวมถึงปัญหาสุขภาพอื่นๆ เช่นตาปากฟันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเสื่อมถอยลงนะคะ
ครับ
ถ้าไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมก็นำไปสู่ภาวะพึ่งพิง แล้วก็
อืม
คุณภาพชีวิตระยะยาวที่แย่ลงได้
ครับ
ทำให้ต้องเข้ารับบริการสาธารณสุขต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความแออัดในโรงพยาบาลรัฐมากขึ้น
ครับ อืม
ก็คือแก่แล้วป่วยก็ต้องไปหาหมอมากขึ้นนั่นเอง มาจากพวกปัญหาโรคเรื้อรัง
ครับ
นะคะ รัฐบาลโดยสถาบันเวชศาสตร์ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุกรมการแพทย์ ได้พัฒนารถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่ค่ะ เพื่อจะได้นำบริการสาธารณสุขออกไปให้ถึงชุมชนกลุ่มเป้าหมาย โดยรถตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ หนึ่ง คันจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการของผู้สูงอายุได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนโดยให้บริการ หก บริการหลักด้วยกันนะคะ ถ้ารถนี้ไปถึงที่
อืม
ก็คือหนึ่ง
ครับ
ตรวจรักษาติดตามให้ปรึกษา ให้คำปรึกษาด้านโรค เอ็น ซี ดี
อืม
ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะภาวะสมองเสื่อมภาวะหกล้ม
โรคไม่ติดต่อ ครับ อืม อืม
บริการที่สอง ตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปาก บริการที่สาม ให้คำปรึกษาทางไกล โดยทีมสถาบันเวชศาสตร์ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ บริการที่สี่ คือตรวจสุขภาพเบื้องต้น พวกวัดความดัน ตรวจเบาหวานชั่งน้ำหนักอ่าบริการที่ห้า ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการกิจกรรมพัฒนาร่างกายสำหรับผู้สูงวัย และบริการที่หก คือฉีดวัคซีนและเวชภัณฑ์เบื้องต้นค่ะ ก็ถือว่าจะเป็นนวัตกรรมสำคัญที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการส่งเสริมการป้องกันโรคและสนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ลดภาระของโรงพยาบาล แล้วก็ลดภาระของประชาชนในการเดินทางโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ห่างไกลด้วยค่ะ
ครับ